นะดาวจับคู่และเป็นมงคลนะแปดหกหกแปดเนี่ยเป็นดาวคู่มงคล เป็นดาวคู่มงคลนะที่เมื่อพบกันแล้วนะจะทำให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แต่ว่าณปัจจุบันนะเข้าสู่ช่วงปลายเวลาของยุคแปด นะ ยุคแปดเริ่ม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครึ่งเวลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมดเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ณ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระอาทิตย์ขึ้นเที่ยง ค่ำ พระอาทิตย์ตก มันเหลือเวลาแค่ไม่ถึงสี่ปี นะ พลังนะมันจะไปพีคสุด นะเมื่อตอนประมาณเที่ยง หรือช่วงสิบปีแรก แล้วก็จะถดถอยลงไปเรื่อยๆหลังจากผ่านสิบปีแรกแล้วซึ่งตอนนี้ความเป็นมงคลมันก็ลดลง แถมหนำซ้ำยังอยู่ในพื้นที่ซึ่งไม่มีความเป็นมงคลหรือไม่มีพลังเข้ามา นี่เป็นประตูนะเป็นประตูที่เปิดออก อ่าเป็นประตูเปิดออกซึ่ง ประตูเขาเนี่ยนะเปิดที่ ประตูเปิดที่หนู อ่าประตูเปิดที่หนูนะ เอ็น สองสาม ซึ่ง ซึ่ง หนูกับมังกร อ่าซึ่งหนูกับมังกร มีปัญหา นะฮะมีปัญหา ลูกชายเขานะ มันต้องผ่านเข้าออกทุกวัน นะมังกรเนี่ยนะ มัน ไม่ถูกกับหนู นะมันถูกก่อกวน อันนี้ก็เป็นนะเป็นปัจจัยที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ตราบเท่าที่อยู่บ้านนี้จะหงุดหงิด จะเสียหาย จะมี นิสัยกระด้างกระเดื่อง นะมันเป็นเพราะว่าการผ่านเข้ามานะอยู่ในพื้นที่ที่มีพลังไม่ ไม่เข้ากับตัวเอง นะไม่เข้ากับตัวเอง นะอันนี้ต้อง ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะว่าประตูเนี่ยจริงๆมีส่วนสำคัญที่สุด นะแล้วก็ประตูนี้ก็เป็นประตูที่เปิดออกนอกจากเปิดออกแล้วก็ยังเป็นประตูที่ตั้งตรงนะ ตั้งตรงกับประตูรั้ว นะซึ่งเสียหายนะ มากๆ ด้านข้างก็ถูกช่วงชิงพลังนะแล้วก็มี หม้อ ตู้อบใหญ่ นะ ซึ่งปล่อยพลังความร้อนออกมาตลอดเวลานะแล้วก็ทำลายนะเป็นธาตุไฟอยู่ในประตูรั้ว นะมันก็ทำให้เสียหายไปอีกนะลักษณะนี้ทำเหนื่อยเปล่านะทำไปก็เลี้ยงคนตัวเองก็ไม่ได้เหลืออะไร นะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละนะ ในตลอดระยะเวลาห้าสิบปีที่ผ่านมาที่อาจารย์ นะตะเวนตะเวนเดินทาง นะมีชีวิตขึ้นมาทำงานเหนื่อยๆ เพื่อเพื่ออะไรนะ โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดจากที่อยู่อาศัย นะเป็นเรื่องที่ น่าเสียดายนะน่าเสียดายมากๆนะเป็นอย่างนี้สัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์